ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมช่วยแบ็คเดอร์นะครับ คลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆ นะ เพื่อนๆ หลายคนนะครับ ตอนนี้มันมีกิจกรรมตัวหนึ่งนั่นก็คือสมุนไพรปริศนานะ ที่เราสามารถรับได้จากการกดตัว Y นะครับ กดขึ้นมาปุ๊บจะมีสมุนไพรปริศนาตัวนี้เกิดขึ้นนะ เมื่อเรากดไปปุ๊บหยิบมาสักหนึ่งอันนะครับ เอามาแค่หนึ่งอันก็พอนะ แล้วเรากดที่สมุนไพรนะครับ ถ้าดูตำแหน่ง เอ็น พี ซี เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะติ๊กแล้วให้เราวิ่งไป โอ้โห นะ เวเรียนะครับ คือถ้าเพื่อนๆอยู่เวเรียแล้วมันก็ไม่ยากไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าไม่ได้อยู่เวเรียล่ะ อยู่ไกลๆต้องวิ่งมาที่เวเรียเลยเหรอ คำตอบคือไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนๆวิ่งหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าดาลีไซนะครับ ในเมืองใหญ่ต่างๆ มา เดี๋ยวผมพาวิ่งไปให้ดูนะ อ่า ตอนนี้ผมเจอดาลีไซแล้วนะครับ คือเวลาหาดาลีไซเนี่ยเราหาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ค้นหา เอ็น พี ซี ด้านบนนะเนาะ ที่เป็นรูปไว้นี่เราก็พิมพ์ว่า อ่า ดัน ลี นี่ นะครับ เขาก็จะบอกอยู่ว่าแต่ละเมืองอ่ะ ดาลีไซอยู่ตรงไหนเห็นไหม เนี่ย เราก็ติ๊กไปได้เลยนะครับ เขาก็จะพิกัดจุดให้ แต่ถ้าเพื่อนๆจำได้ก็ไม่มีปัญหานะ ทีนี้เมื่อเราเจอดาลีไซแล้วครับ เราคุยกับดาลีไซปุ๊บ จะมี quest อันนึงให้เราทำครับ เป็น quest ซ้ำกิจกรรม วัตถุดิบการผจญภัย เอ่ย การวิจัยของดาลีไซนะ ปุ๊บ เราก็คุยแล้วส่งสมุนไพรครับ พอเรากดเสร็จปุ๊บ เรากด W นะ ก็ทำการส่งสมุนไพรให้เขา ฟึบ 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 นี่ เวลาเราส่งสมุนไพรเราจะได้ตัวนี้มานะครับ เป็นกระเป๋าสุ่มไอเทม ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรน่าสำคัญ แต่ที่สำคัญก็จะเป็นตัวนี้ครับ เตรียมกวาดล้างหรือพ่อบ้านหลักแหลมครับ อันนี้คือ buff นะครับ อันนี้คือ buff ที่จะอยู่ถึง สิบ ชั่วโมงเลยนะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไร ไม่ว่าจะเป็นเตรียมกวาดล้างนี่ก็จะเป็นสายเรื่องของแบบว่าฟาร์มมอนนะครับ ส่วนพ่อบ้านหลักแหลมก็จะเป็นสายเรื่องของการทำ เอ่อ life skill นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าสะดวกทางไหนหรือชอบทางไหนนะ อ่ะ อย่างผมเลือกอันนี้มาปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเลือกมาแล้วเราก็จะได้ของขวัญดาลีไซมา นี่ อันนี้ก็มาเปิดนะครับ แล้วก็ตัว buff ตัวนี้มันจะมีอายุอยู่ประมาณ สิบสี่ วันนะครับ มันจะมีอายุอยู่ สิบสี่ วันนะตั้งแต่ช่วงเวลาที่แรก ภายใน สิบสี่ วันถ้าเพื่อนๆไม่เล่น หรือแบบว่าไม่ได้กดแลกนะครับ ไม่ได้กดแลกของ ไม่ได้กดอะไรมา ไอ้ตัวนี้ก็จะหายไปนะ อ่า ไอ้ตัวนี้ก็จะหายไป ฉะนั้น ก็กดใช้ก่อนที่มันจะหายไปนะครับ ทีนี้ตัว quest เนี่ย มันทำได้เรื่อยๆนะครับ ตราบใดที่เพื่อนๆ เอ่อ มีตัวนี้มาส่งนะ สมุนไพรปริศนาเนี่ย เพื่อนๆมีมาส่ง เพื่อนๆก็สามารถที่จะ คุยกับดัลลีไซได้ทุกเวลาเลยนะครับตัวดัลลีไซอย่างที่บอกครับไม่จำเป็นต้องวิ่งกลับไปที่เวเลียเพื่อนๆสามารถที่จะส่งในเมืองใหญ่ต่างๆได้ฉะนั้น ถ้าได้มาแล้วไม่จำเป็นต้องวิ่งกลับเวเลียนะพยายามหาดัลลีไซในเมืองใหญ่นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย